สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองนะครับเช่นเคยครับทุกวันเวลาเดียวกันนี้ครับและวันนี้ครับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณดำเนินรายการและวันนี้วิทยากรรับเชิญของผมครับอาจารย์เอกอัฏฐากรสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณเอกครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งการที่ปิดล้อมสื่อมวลชนตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุให้ผู้ชมรายการก็อาจจะเห็นพวกเราพเนจรไปยังที่ต่างๆบ้างโดยยิ่งตอนนี้เราก็แหมบรรยากาศดีๆสบายๆรีแลกซ์นิดนึงนะครับ
มัน เหมือนไม่อยู่ในทะเลนะครับอาจารย์มันอยู่ริมทะเล
อืม เหมือนเหมือนคล้ายๆอยู่ริมทะเลเลยนะแต่จริงๆเราอยู่
ใช่ครับ
ริมบกนี่เองนะครับไม่ได้ไปถึงไหนแล้วครับครับ
<laughs> อาจารย์อย่าบอกสถานที่ครับ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้นะครับก็เรียกว่าบรรยากาศการเป็นรัฐาธิปัตย์ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งประกาศเงื่อนไขออกมามากมายนะครับโดยยิ่งเมื่อวานเนี้ยผู้คนตกอกตกใจกันหมดเลย ที่ประกาศยกเลิกสอรสและจะประกาศว่าถ้าใครขัดคำสั่งยังมีโทษตั้งแต่ประหารชีวิต
ประหารชีวิต
จำคุกตลอดชีวิตและอื่นๆอีกมากมาย โอ้โหมันเหมือนโทษฐานกบฏเลยนะครับที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณและพรรคพวกแกโดนอยู่เนี่ย
ครับ
ข้อหากบฏนี่โดนอะไรครับ
โดนประหารชีวิตครับอาจารย์
โดนประหารชีวิตเหมือนกันนะครับนี่ก็ยังทุกคนก็อ้างข้อหานี้ไปกันหมดเลยจนกระทั่งผู้คนสับสนวุ่นวายกันไปใหญ่นะครับเอาละครับเพื่อให้ชัดเจนว่าคุณสุเทพแกทำอะไรบ้างเนี่ยเราก็คงจะต้องดูเทปปราศัยไม่รู้วันนี้มีมาหรือเปล่านะ มีไหมฮะ อ่าวันนี้ไม่มีเทปปราศัยคุณสุเทพนะก็ที่แกอ้างเป็นรัฐาธิปัตย์จะสนองพระบรมราชโองการด้วยตนเองเนี่ยวันนี้ก็ได้ข่าวว่าได้เคลื่อนที่แนวคิดนี้ไปยังวุฒิสภาแล้ว
ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับความที่มาที่ไปของวุฒิสภาด้วยอย่างที่บอกว่า
ครับอืม
วุฒิสภาก็เด้งรับลูกนะครับอาจารย์ อย่างที่เราทราบกันว่าอยู่ดีๆประธานวุฒิสภาเนี่ยท่านซึ่งเป็นว่าที่เฉยๆ
ครับ อืม
ยังไม่ได้มีการโปรดเกล้า
ครับ
รวมถึงมีการทักท้วงถึงการที่ท่านอยู่ในสมัยวาระการประชุมวิสามัญที่อยู่ดีๆ
วิสามัญซึ่งประเพณีก็ไม่มีการเลือกตั้งประธานสภาในการวาระประชุมวิสามัญ
มีการ ใช่ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันทำให้เกิดทางตันขึ้นทุกวันทุกวันนะบางทีก็ลำบากเหมือนกันนะคุณเอก
ผมเชื่อว่าเขาพยายามทำให้ได้เพราะว่าท่านพูดเองว่าท่านจะไม่ยึดตัวบทกฎหมายให้ยึดเป้าหมายเป็นหลัก
ครับ ครับ
ซึ่งขนาดท่านเป็นว่าที่ท่านยังพูดขนาดนี้นะครับ อย่างที่เราตั้งคำถามอย่างประชาชนอย่างผมเนี่ย
ยึดอะไรนะเป้าหมาย
ยึดเป้าหมายมากกว่ากฎหมาย
เฮ้ยไม่ได้สิมันต้องมีหลักการ
ก็อาจารย์ครับ ประชาชนอย่างเราก็ตั้งคำถามว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกหารือนู่นนี่นั่น ซึ่งยังไม่มีการทูลเกล้ามาอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก็ประกาศตัวเป้าหมายเรียบร้อยซึ่ง
เห็นบอกว่าจะเสนอนายกมาตราเจ็ดด้วย ซึ่งเสนอ
ก็แบ่งรับแบ่งสู้กันไป เพียงแต่ว่ามันจะมี
เสนอได้ยังไงก็ไม่รู้งงๆอยู่
ความจริงมันมีวาระว่า
ครับ
ท่านเนี่ยมาจากสายของฝั่งกปปสอยู่แล้วนะครับที่มีคนพูดกัน
เอ้าคุณรู้ได้ยังไงว่าแค่พูดอย่างเดียว
ก็มีการออกมารับหนังสือจากคุณสุเทพอย่าลืมสิครับ
ก็ออกมารับหนังสือก็ต้องประธานรองประธานวุฒิสภา
และอาจารย์คิดว่าคุณสุเทพพูดเป็นฉากๆฉากๆให้เราเห็นว่าเดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นวันจันทร์จะมีคณะรัฐบุคคลออกมา
อืม อ่า
จะมีนักวิชาการซึ่งเป็นกลุ่มเดิมๆจะมีตวแทนของธุรกิจภาคองค์กรธุรกิจนะครับ
อืมั อ๋อ
ซึ่งประชาชนก็ตั้งคำถามกันว่า
ครับ
จะทำกันอย่างนี้ใช่ไหมในบ้านเมืองที่ละเมิดกฎหมายไป
เออก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไงก็ไม่รู้แต่คนประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้ก็คง งงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับเมืองเกิดอะไรขึ้นกับสถานี เอ็น บี ที ซึ่งตอนนี้เราก็ พเนจรเหมือนกันนะครับเป็นสถานีตุลัดตุเลไปเรื่อยนะครับเอาละครับตอนนี้เนี่ยครับก็เรียกว่ามีการพยายามให้ทหารออกมาเมื่อวานนี้เห็นมีหลายคนคนได้ดีจะอกดีใจ เห็นรถถังวิ่งออกมา บางคนก็ตกอกตกใจ แต่จริงๆมีจินตนาการไปมากมายปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยเพราะว่าทหารที่ออกมาวันนั้นเนี่ยนะวันเมื่อวานเนี่ยนะฮะเขากลับจากการฝึกเขาจะกลับที่ตั้งนะแต่ปรากฏว่าเขาไม่มารถบรรทุกมาเนี่ยเขาขับเข้ามาคนก็เลยตื่นเต้นกันไปนิดหน่อย
มีการลื้อไปต่างๆนานาด้วยครับ คุณสนธิยังไปพูดบนเวทีไงครับว่าการรัฐประหารไม่ใช่เรื่องเสียหายเป็นเรื่องสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าก็ต้องตั้งคำถามกันอาจารย์ที่ผมตั้งคำถามอาจารย์กันหนึ่งคือ
ครับ อืม ครับ อืม
ประธานวุฒิสภาว่าที่คนนี้ครับมาจากยังไงมาจากการโหวตในสภาใช่ไหมครับ
ครับ
มากันจากการโหวตจากวุฒิสภา
ใช่ ครับ
แล้วทำไมไม่ให้ปล่อยให้ประชาชนโหวตบ้าง
อืมนั้นประชาธิปไตยเนี่ยถามว่าระเบียบประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะครับที่บอกว่าอ้างมาตราเจ็ดกันเนี่ยระเบียบประเพณีประเพณีการปกครองประชาธิปไตยพื้นฐานคืออะไรครับ
ตั้ง คือการเลือกตั้งครับ
นั่นน่ะมันก็ไม่เห็นต้องตีความอะไรมากมายก็ปล่อยให้มีการเลือกตั้งไปจะเลือกตั้งได้แค่ไหนอย่างไรก็เอาแค่ตรงนั้นน่ะเท่าที่เขาเลือกตั้งได้
ใช่
ก็พอแล้วคือถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาไปปล่อยคุณสุเทพปล่อยใครต่อใครไปว่าถ้าไปขวางการเลือกตั้งก็ปล่อยไปโดยที่เราเอาองค์รวมของการเลือกตั้งเนี่ยเป็นหลักไม่ดีกว่าหรือ
ก็ตอนนี้ทางทั่วโลกก็ประกาศแล้วนะครับให้จับตาประเทศไทยองค์กร
ครับ อืม
อิสระต่างๆองค์กรนานาชาติเนี่ยบอกว่าให้จับตาดูประเทศไทยที่กำลังจะเข้าไปสู่ฟาสซิสต์แบบเต็มตัว
ครับ ครับ อืม
โดยมีการประกาศถึงรัฐาธิปัตย์นะครับ
ครับ
คือคุณสุเทพประกาศไว้ว่าถ้าคุณสุเทพทำสำเร็จจะทำอะไรบ้าง
อ่า ครับ
อาจารย์แม้กระทั่งล่าสุดที่คุณแม่นักบินที่โดนทำร้ายบนโทเวครับ
ครับ
ก็ยังประกาศแล้วขนาดกปปสยังไม่มีอำนาจ ยังทำร้ายประชาชนขนาดนี้ แล้วกปปสจะปกครองประเทศได้ยังไง ในเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงว่าแกพูดว่าไม่มีอำนาจยังทำได้ขนาดนี้และถ้ามีอำนาจ
ใช่ครับ จะปกครองประเทศได้ยังไงใช่
จะทำขนาดไหน เออเมื่อกี้นี่เราดูรูปเนี่ยนะจะเห็นในรูปในโทรทัศน์เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็เปรียบเทียบรูปท่านรัฐาธิปัตย์สุเทพเนี่ยนะครับกับบรรดาผู้นำหลายประเทศเลยข้างล่างผมจำได้แป๊บๆมีคนหนึ่งชื่ออีดีอามิน นะข้างบนก็จะมีฮิตเลอร์
มีสตาลินนะครับมีฮิตเลอร์
นะ มีสตาลิน มีใครอีกไม่รู้หลายหลายคนนี่แหละ
มีคิมจองคิมจองอิลนะครับ
คิมจองอิลที่เป็นพ่อคิมจองอึน
ใช่ครับ
นะที่คิมจองอึนตอนนี้ก็เป็นผู้นำที่โอ้โหเรียกได้ว่ากลุ่มเผด็จการทั้งโลกจับตามองเลย
สั่ง
ว่าทำแบบนี้ก็ได้
สั่งนู่นสั่งนี่ได้หมดแล้วก็ประหารชีวิตคนเป็นว่าเล่นนะครับ
เออนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เห็นนะในในรูปก็มีอีดีอามินด้วยใช่ไหมอีดีอามิน
ใช่ครับ
นะแล้วก็ในพลพม่าบางท่านนี่ก็เป็นแบบเนี้ยนะในสมัยก่อนสมัยนี้พม่าเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
มันมีภาพล้อไงครับอาจารย์ล่าสุดอย่างที่บอกว่าพม่าเขมร
นะ ครับ ครับ
อิรักอัฟกานิสถานเดินหน้าสู่การเลือกตั้งหมดจ้า
ครับ อืม
มีประเทศไทยครับ
เอออิรักเนี่ยผมยังสงสัยเขาเดินหน้าการเลือกตั้งได้อย่างไร ประเทศเขามี suicide bomb มีเหตุการณ์จลาจลเยอะแยะมากมายแก่กอง แล้วทำไมเขาเลือกตั้งได้
คือ ประเด็นคือประชาชนทั้งประเทศมองว่าถ้ามัวแต่ขัดแย้งกันอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วประชาชนที่อยู่เนี่ยเขาไม่ได้มีมีสิทธิ์มีเสียงเขาก็ให้มอบอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจนะสุดท้ายแม้กระทั่งอัฟกานิสถานที่บอกว่าขนาดมีคาร์บอมมีอะไรก็ตาม
ครับ โอ้โหสถานนี้ไม่น่าเชื่อว่าเกิดการเลือกตั้งก็เกิดจนได้
เดือนเมษาที่ผ่านมาเลือกตั้งแล้วนะครับ
ครับ อืม
มีประเทศเราครับจะมีคนประกาศว่าจะไม่เอาเลือกตั้งเป็นเวลาประมาณปีครึ่งปีหนึ่งแม้กระทั่งผู้นำอดีตผู้นำฝ่ายค้านเองก็ตามนะครับที่ประกาศเพียงแต่ว่าเราก็ต้องตั้งคำถามว่า ขนาดวุฒิสภาเองท่านยังเลือกประธานของท่าน
ครับ
แล้วทำไมท่านไม่ให้โอกาสประชาชนได้เลือก
สวจำนวนครึ่งสภาก็ผ่านการเลือกตั้งของประชาชนประมาณครึ่งเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งก็มาจากการสรรหาจากระบอบไหนไม่ทราบ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าทำไมวะประชาชนทั้งประเทศจะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันถึงจะมีปัญหา เพราะอะไร
ความจริงมีการลือไว้นะครับอาจารย์
ครับ
ว่ามันจริงอ่ะมันมีนายกคนกลาง
ครับ
หรือนายกผีบอกที่ผมเรียกบ่อยๆเนี่ยตั้งไว้แล้ว
อืม
เส้นทางที่เขาจะเดินไปเขาต้องทำให้สำเร็จนะครับอย่างเมื่อวานอาจารย์สุขุมกันก็ได้บอกไว้ว่าความจริงคงจะมีตุ๊กตาวางไว้แล้วว่าเป็นใคร
ครับ อืม
สังเกตดูว่าเส้นทางทุกเส้นทางเนี่ยมันเดินไปสู่ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งนายกคนนั้นอย่างที่บอกเราไปเจอ ผมเผอิญไปเจอท่านปราโมทไม้กัดเอ้ยปราโมทปราโมทนาครทัพขอโทษขออภัยนะครับ
อ๋อครับบางมวลนครทำคนละท่านกันนะอืม
นัดกับ พลเอกสายหยุดเกิดผล
นัดกันที่ไหนอ่ะ
ที่ร้านอาหารใต้สถาบันศศินทร์นะครับแล้วก็มีการคุยกันเรื่องวางแผนว่าจะตั้งขบวนกันยังไงร้องกันยังไง
อ๋อ ครับ อ้าว
เพียงแต่ว่าทำไมคิดว่าประชาชนประเทศไทยเนี่ยมันไม่รู้ไม่รู้ทันกันล่ะครับ แม้กระทั่งวันวันจันทร์ที่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนออกมารัฐรัฐบุคคลเนี่ยประกาศว่าเดี๋ยวจะเอาประธานศาลฎีกาประธานวุฒิสภาซึ่งยังไม่ได้มีการทูลเกล้าประกาศตัวเป็นประธานวุฒิสภาแล้วมีอำนาจได้ยังไง
นั่นน่ะสิ ครับ ครับ
ประเด็นคือท่านที่สุมเราผมอาจจะขอเรียกว่าสุมศีรษะกัน
ลำบากนะบางคนก็ไม่มีผมนะ
กำลังจะ
บางคนก็ผมงอกทั้งหัวแล้ว
และ
ลำบากลำบากสุมหัวกันทีหัวชนกันทำไง
และอาจารย์คิดว่า ท่านเอาหลักการอะไรมาทำครับ
ก็ไม่มีหลักการไงมันหลักการที่ไหนตอนนี้เขาจะล้มทุกหลักการแล้ว
แล้ว แล้วคนที่ขึ้นมา
ครับ
ในการยึดนั่นยึดนี่ของคุณสุเทพการใช้กฎหมายอำนาจแปลกๆการใช้รัฐธรรมนูญแปลกๆการฉีกรัฐธรรมนูญขึ้นมาแล้วจะอยู่ได้เหรออาจารย์อย่างผมตั้งคำถามในฐานะประชาชนนะครับ
ครับ คือจริงๆผมว่านะเอาซะเถอะเสนอมาเลย นายกตามมาตราเจ็ดเสนอมาถ้าจะพยายามที่จะทูลเกล้าไม่รู้จะโปรดหรือเปล่านะแต่อีกเรื่องหนึ่งนะ และถามเถอะ ใครจะกล้าเป็น ให้คุณเป็นเป็นไหม
ผมไม่เป็น
เป็นแล้วโดนประท้วงทั้งประเทศอย่างเงี้ยมันไม่ไหวนะ
อาจารย์คิดดูว่าตัวแรกนะครับที่มีการถ่ายภาพหน้าทำเนียบมีคนประกาศไปแล้วนะครับว่า
อืม ครับ
ท่านมาด้วยอำนาจของนกหวีด
ครับ
จะมีคนไปประกาศไล่ด้วยนกหวีดเหมือนกัน
อืม
แล้วก็จะมีการไปล้อมเพื่อจะตอนที่ท่านถ่ายรูปหน้าทำเนียบเนี่ยครับถ้าสมมติขึ้นสำเร็จ
ครับ
ประชาชนรวมตัวกันแล้วว่ามาเมื่อไหร่ก็ไล่เมื่อนั้น
นั่นน่ะสิ
ในเมื่อประชาชนบอกแล้วว่าในเมื่ออำนาจเป็นของมวลชนชาวไทยจริงๆนะครับ
มัน มันอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> คือคืออย่าไปไปพูดเลยว่าจะจะมาเป็นหรือเปล่าเนี่ยถามว่า ใครอยากเป็นบ้างยกมือขึ้นเนี่ยตอนนี้ยังถามว่ามีคนอยากเป็นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะเป็นเนี่ย เป็นวันนี้พรุ่งนี้ก็เดินขบวนกันแล้วไม่ไหวมั้ง
อาจารย์ดูภาพนะครับเริ่มมีคนออกมา
อืม นั่นน่ะสิ
ออกมาแสดงสัญลักษณ์แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ อืม
เริ่มมีคนขึ้นมาแล้วก็บอกว่าให้ประชาชนได้เป็นคนตัดสินใจเลือกอันนี้เป็นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับและอันนี้สื่อต่างชาติเอาไปลงที่ที่เว็บไซต์ของสื่อต่างชาติด้วย
อืม ครับ อืม แล้วแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยไอ้กระดาษไซส์ขนาดนี้ต้องสะสมมาเยอะๆนะเพราะต่อไปใครจะใช้แล้วมันจะขาดตลาดเพราะว่าคนจะเอาไปเขียนอะไรอย่างนี้หมดไงต่อต้านเนี่ยเขาไม่ใช่ปืนไม่ใช่อาวุธต่อสู้กันแล้วต่อไปก็สู้กันด้วยยกป้ายนี่แหละ
มันน่าจับตาตรงที่
ครับ
นายกคนกลางที่ขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม
ผมเชื่อว่าจะเป็นเหมือนริ้วล้อของคุณสุเทพแทนเพราะว่าคนที่แต่งตั้งน่าจะใหญ่กว่านายกคนนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าคุณสุเทพเนี่ยทำได้อำนาจ ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านได้อำนาจมาต่อไปคุณสุเทพจะชี้นำทุกอย่างท่านได้นะครับ
ครับ อันนี้มีรูปอีกรูปหนึ่ง
อันนี้เป็น
จริงๆแล้วเนี่ยคนกลางที่แท้จริง คือประชาชนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ความจริงเนี้ยเป็นแคมเปญหนึ่งนะครับจะมีเครือเป็นเราเรียกเป็นภาคีประชาชนคือคนกลางนะครับ
ครับ
มีการรวมของกลุ่มแพทย์กลุ่มนักศึกษากลุ่มประชาชนกลุ่มประชาธิปไตยและทุกสาขาวิชาชีพนะครับเดี๋ยวได้ข่าวว่าภายในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดตัวสู้นะครับนี่ครับเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นหนึ่งในภาคีนะครับอาจารย์เจษฎานะครับเด่นดวงบริพัตรนะครับ
ครับ ครับ คือ ครับ อ๋ออาจารย์เจษฎาครับ
ท่านสู้กับ จี ที สองร้อยมาแล้วนะครับแล้วก็สู้กับ
อืม เออ จี ที สองร้อยที่คนบอกว่าโอ้โหวิเศษวิโสมหาศาลมีนักวิชาการจำนวนมากบอกไอ้นี่เครื่องนี้เป็นเทวดา
ใช่ครับ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรผ่ามาดู
เป็นไม้เสียบผีธรรมดาครับ
เป็นข้างในไม่มีอะไรเลยมีมีกล่องเปล่าๆสุญญากาศ
เดี๋ยวเราเช็ค
มีหน้าล่ะก็ถึงต้องการสุญญากาศกัน
เดี๋ยวขอภาพตะกี้นะครับภาพที่อนุสาวรีย์
นะครับ ครับ
สาวรีชัยนะครับ
อ่าถอยกลับมาหน่อยครับ นี่
ที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับจะมี
ครับ
ล่าสุดอาจารย์มีประชาชนไปปิดปากด้วยธงชาตินะครับ
อ๋อ
ปิดปากด้วยธงชาติผูกมือผูกข้อมือด้วยธงชาติแล้วก็ชูว่าประชาชนคือคนกลาง
คือตอนนี้เขาถึงต้องย้ายจากสวนลุมไปอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วไงเพราะว่ากลัวคนไปถ่ายรูปกันเยอะ
ประชาชน
ถ้าไปถ่ายก็รีบๆถ่ายสักวันนี้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายไม่ได้แล้วนะ
มันคนน้อยอาจารย์ถ้าพูดตรงๆนะครับว่าที่สวนลุมเนี่ยมีการถ่ายรูปมาแล้วว่าคนจำนวนไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาจะเอาจำนวนพยายามทำให้ดูภาพด้วยความที่กระจายไปหลายที่ไงอาจารย์
นะ ครับ
ตามประชาชนไปตรงนี้สองร้อยไปสถานีนี้หย่อมแยมหย่อมแยมนะครับสุดท้าย
อ๋อ เขาใช้วิธีการเดียวกับที่ เอ่อเรารักษาเมืองถลางไว้ได้ไงก็คือให้คนเดินวนไปวนมาก็รู้สึกคนเยอะนะอืม
อันนี้จะตีเมืองแตกมั้งอาจารย์ไม่ใช่เป็นรักษาเมืองนะครับ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้อะไรกันนะสมัยก่อนขงเบ้งก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยให้ทหารเดินเข้าเดินออกให้รู้สึกว่ามีคนเคลื่อนไหวตลอดเวลาจุดจุดอะไรนะใต้ไว้เยอะๆนะหุงข้าวทำไว้เยอะๆก็ได้รู้สึกว่ามีคนเยอะ
ความจริงที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เราพบว่าคอสตูมของ
ครับ
ฝั่งกปปสเนี่ยในสังคมทั่วไปนะครับไม่ใช่เป็นตามจุดชุมนุมเนี่ย
ครับ
เริ่มลดน้อยลงเหลือประมาณเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้ายอมรับกันตรงๆนะครับว่า
ก็เรียกว่าเศรษฐกิจจากพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมที่เขาไปขายของอาจจะบอกว่าซื้อไปเยอะจนมีครบกันทุกคนแล้วนี่ก็จะขายอะไรอีกอ่ะ
ประชาชนทั่วไปก็แต่งน้อยลงครับอาจารย์มีมีลายประกอบธงชาติลายประกอบกปปสเนี่ยน้อยลงผมเชื่อว่าคนเริ่มจะ
อ๋อ ครับ
รู้อะไรมากขึ้นเพียงแต่ว่าคนที่ชุมนุมอยู่เนี่ยเราก็ขอให้นะครับว่าการปฏิรูปประเทศสำหรับผมผมยืนยันว่าปฏิรูปประเทศมันต้องไม่ละเมิดสิทธิคนอื่นคุณไม่มีทางละเมิดสิทธิคนอื่นเพื่อมาปฏิรูปประเทศได้
ครับ ครับ คือคุณเอกสมัยก่อนเขาแต่งด้วยความภาคภูมิใจไงคือว่าเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของความรักชาติที่ทำประเทศไทยให้ก้าวหน้าไม่ถอยหลังวันนี้พอเริ่มทราบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเอาเก็บไปที่บ้านก่อน
เอามีการเอากระเป๋ามาปิดนะครับมีลายธงชาติอยู่เอากระเป๋ามาปิดแล้วก็บน
นะ อืม
บี ที เอส ไม่มีใครเขาก็นั่งหลบๆกันเพียงแต่ว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มจับตามองว่าการชุมนุมครั้งนี้
ครับ
มันชุมนุมเพื่อให้ได้อำนาจไปสู่อะไร
อืม อืม
แล้วเศรษฐกิจที่คุณสุเทพบอกว่าถ้าคุณสุเทพขึ้นมาปุ๊บคุณสุเทพจะ
ครับ
มามาจัดการเศรษฐกิจที่เสียไปมันเสียจากอะไรอาจารย์
มันมันจะจัดการได้ไงพอขึ้นมาปั๊บสหรัฐอเมริกา อี ยู ตัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศไทยเขาไม่รับของประเทศไทยไปขายเนี่ย แล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ซื้อของจากประเทศไทยไปเลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรา
ก็คุณสุเทพแปลกมากครับคุณสุเทพทำเศรษฐกิจเสียเองคุณสุเทพบอกว่าจะมาฟื้นฟูเองแต่คุณสุเทพคิดว่ากระบวนการที่คุณสุเทพมาเนี่ยต่างชาติก็รู้อยู่แล้วว่าอย่างสหรัฐอเมริกาก็ประกาศเตือนแล้วว่าการเลือกตั้งมันเป็น
อืม ครับ
จุดเดียวที่จะ ลดความขัดแย้งทุกอย่าง
แต่หลายประเทศนะอย่างสื่อต่างชาติเขาก็ลง วอชิงตันโพสต์ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาก็พูดกันว่าประเทศไทยโดนรัฐประหารแบบ slow motion ไปเรียบร้อยแล้วโดยโดยใช้ชื่ออื่นไม่ใช่รัฐประหารโดยใช้ชื่อว่ารัฐประหารแต่ใช้รัฐประหารโดยใช้ชื่ออื่นๆที่ไม่ใช่ชื่อนี้เพราะว่ารู้สึกละอายกับการใช้ชื่อนี้
แล้วก็มีสื่อต่างชาติไปถามคุณอภิสิทธิ์ด้วยนะครับว่าทำไมไม่ให้ประชาชนตัดสินใจ
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่าทางผู้ชุมนุมเขาก็ต้องมีสิทธิ์ถามว่าผู้ชุมนุมมีสิทธิ์และประชาชนทั้งประเทศไม่มีสิทธิ์หรือสิ่งที่เราต้องการนะครับ
ครับ มีอันหนึ่งที่คุณพิษบอกก็คือว่า ของเขาเนี่ยไม่มีการซื้อเสียงแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการซื้อเสียง แต่ตอนนี้ผมไปค้นประวัติดูที่โดนจับได้เนี่ยว่ามีการซื้อเสียงโดนตัดสิทธิ์การเมืองห้าปีสิบปีเนี่ย ก็คืออดีตกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งจริงผมรู้จักท่านดีท่านก็เป็นคนดีนะแต่ว่าเรื่องการเมืองมันไม่เข้าใครออกใคร
ประชาธิปัตย์ ครับ
ท่านถูกจับได้คนเดียวในประวัติศาสตร์ไทยที่ถูกจับข้อหาซื้อเสียงได้และโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แล้วพอมีคนจะเอา
ครับ
องค์กรอิสระจากต่างประเทศเข้ามาจับตาอาจารย์ ก็ประกาศว่าอย่าดึงองค์กรนอกประเทศเข้ามาจัดการหรือว่าจับตาการเมืองไทยนะจับตาการเลือกตั้งไทยผมถามว่าแล้วคุณอภิสิทธิ์จะเอาอะไรในเมื่อพอมีคนประกาศว่าอ่ะกลัวการเลือกตั้งจะโกงเหรอ
ครับ ครับ
เอามาจับตาสิ
อืม
คุณสุเทพประกาศว่าอย่าเอา ยู เอ็น เข้ามายุ่ง
ทำไมอ่ะ ยู เอ็น ทำไมยุ่งไม่ได้ ยู เอ็น เขาก็ยุ่ง
ก็เป็นอาจารย์ผมเชื่อว่า ยู เอ็นเป็นกลางจริงๆไงครับ
ทุกแห่ง ใช่
ในเมื่อประเทศเราถ้าเราเชื่อว่ามันไม่มีคนกลางแล้วก็เอา
อืม
ยู เอ็น เข้ามาแล้วทำไมต้องกลัว ยู เอ็น อาจารย์อาจารย์สงสัยไหม
อืม ก็สงสัยอยู่เพราะว่า เลขา ยู เอ็น เป็นเกาหลีใช่ไหมผมเห็นนักร้องเกาหลีอะไรมาเมืองไทยคนแห่กันไปต้อนรับยินดีปรีดากันยกใหญ่แล้วทำไมเลขา ยู เอ็น มาน่าจะดีใจมากเพราะคนเกาหลีก็กรี๊ดบันคีมูนเหมือนกัน นะเออให้เขามาช่วยดูแลเราก็ไม่เลวนะ
คุณสุเทพคงกลัวครับ
ดูกลัวอะไรล่ะ
กลัวว่าจะเห็นอะไรในประเทศเราว่าคุณสุเทพทำอะไรไว้บ้างนะครับ
กลัวจะรู้ว่าใครใช้เงินมากกว่ากัน นะกลัวจะรู้ว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่ คิดว่าเป็นการซื้อเสียงน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยด้วยซ้ำไป
แล้วทำไมมันถึงเป็นโมฆะเขากลัวว่า ยู เอ็น จะรู้ว่าทำไมถึงเป็นโมฆะมากกว่า
อืม
เกิดเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทางภาคีเครือข่ายเนี่ย
ครับ
ที่มีการประกาศว่าประชาชนคือคนกลางเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการประกาศแถลงการดึง ยู เอ็น เข้ามาดึงสื่อดึงองค์กรอิสระรวมถึงสถานทูตต่างๆทูตานุทูตเข้ามานะครับจับตาการเมืองไทยแล้วก็ให้การเมืองไทย อยู่ในสายตาของต่างชาติแล้วก็เป็นนานาชาติให้เป็นพยานกันเลยอาจารย์เพราะเราเชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยครับถ้าฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าความยุติธรรมมันบิดเบี้ยวไปหรือองค์กรต่างๆมันบิดเบี้ยวไปเพื่อช่วยอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการเดินหน้าที่จะไปสู่ให้ประชาชนตัดสิน
ครับ
ถ้าบอกว่าไม่เชื่อว่าองค์กรอิสระต่างๆหรืออีกฝั่งหนึ่งจะโกงอะไรครับเอาต่างชาติเข้ามาช่วยกัน
อืม ถ้าจริงๆตอนนี้ถ้าอยากจะเสนอนายกมาตราเจ็ดรีบเสนอออกมาให้ประชาชนได้รับรู้เลยว่าจะเสนอใคร
ผมมาตื่นเต้นนะอาจารย์
เออเขาจะกล้าเสนอใครผมก็ไม่กล้าหรอก
อาจารย์
คนจะกล้ารับจะมีที่ไหนแล้วตอนนี้
อาจารย์แต่โหประธานว่าที่ประธานวุฒิสภาถึงขังจริงจังเราต้องเดินมันต้องประชุมนอกรอบอะไรอย่างนี้ครับ
นะ โอ้โหมันมัน
ท่านยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งท่านยังไม่ถูกปลดเกล้านะครับท่านสำเนียกไว้นะครับประชาชนทราบนะครับผมอาจจะพูดแรงนิดนึงทีนี้ว่า
ครับ แต่ว่าประชุมนอกรอบก็ได้นี่นะก็ยังไม่ได้แต่งตั้งก็ได้อืม
ประชุมนอกรอบไม่เป็นไรครับแต่การที่ท่านประกาศว่าเดี๋ยวจะไปดูไปหารือประธาน ตามคำของสุเทพเลยคือดึงประธานศาลฎีกาประธานองค์กรต่างๆเข้ามาท่านเป็นแม่งานหรือตามแผนคุณสุเทพเนี่ยครับถามว่าประชาชนรู้ผมประกาศไว้นะครับว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่มี
ครับ
เคย มีแนวทางในส่วนของการดำรงอยู่ซึ่งเสียงของผมเนี่ยครับและประชาชนทั่วไปประชาชนทราบนะครับแล้วเราก็ประกาศไว้ว่า
ครับ ครับ
เราจะลุกขึ้นมา
อืม
แสดงจุดยืนประชาชนของเราเหมือนกัน
ก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเราก็ได้มีบทเรียนว่าอะไรมันเกิดขึ้นใครทำอะไรในบ้านในเมืองใช่ไหมเขาประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้มันบันทึกไว้ละเอียดยิบย่อยเลยนะไม่เหมือนแต่สมัยก่อนสมัยเมื่อสักปีสองกว่าๆ คนไม่บันทึกอะไรเลยมีประวัติศาสตร์บันทึกไว้ประมาณสักสองสามหน้าแต่ตอนนี้ประวัติศาสตร์ประเทศไทยนี่บันทึกไว้เยอะแยะต่างชาติเขาก็บันทึกทุกวี่วันเหมือนกันนักข่าวต่างประเทศอยู่ในเมืองไทยมากมายไก่กอง
มันมีเรื่องหนึ่งครับอาจารย์ที่ประวัติศาสตร์น่าจะสอนคนไทยคือเมื่อสมัยปีสามสิบห้านะครับ
อืม อ่าสองห้าสามห้าครับ
ที่พลเอกสุจินดาขึ้นสู่ตำแหน่งก่อนหน้านี้มีการกล่าวหารัฐบาลของพลเอกชาติชาย
ครับ
ชุนวันนะครับ
ครับ
ว่ามีการทุจริตมีการแต่งตั้งข้าราชการโดยมิชอบเป็นเผด็จการรัฐสภาทุกอย่างเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ประมาณห้าข้อสุดท้ายวุฒิสภาชิง
ครับ
แต่งตั้งนายกคนกลางคือการให้อำนาจวุฒิสภามากเกินไป
อืม
สุดท้ายพอได้มาเราก็สู่การนองเลือด
ครับ
ของประชาชนแต่บทเรียนต่อมาก็คือปีห้าสามที่มีการนำนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งขึ้นมาสู่ตำแหน่ง
ครับ
แม้กระทั่งจะบอกว่ามันเกิดในระบอบระบบวุฒิสภาก็ตามก็คือมีการโยกย้ายฝ่ายกันแต่สุดท้ายมันก็จบลงการนองเลือดอยู่ดี
ครับ ก็คือมันมีการแต่งตั้ง
ใน
รัฐคณะรัฐมนตรีในค่ายทหารไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละคนคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว
แต่อาจารย์ บทเรียนบทเรียนมันมีหลายรอบว่า
อืม
ปีสามห้าคุณก็ได้นายกคนนอก
ครับ ครับ
ปีห้าสามคุณก็ได้แล้วมันก็จบด้วยการนองเลือด
ครับ
แล้วจะดึงดันทำไม
อืม
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเคยดูประวัติศาสตร์แล้วมันเดินทางไปสู่หนทางเลือดแน่ๆนะครับคงต้องผมในฐานะประชาชนผมตั้งคำถามแล้วก็หลายๆคนตั้งคำถามกัน
ครับ คือนั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยผู้บัญชาการกองทัพบกเนี่ยท่านก็เลยไม่เอาท่านบอกว่าไม่ใช่วิธีทางที่ที่แก้ปัญหามันการเมืองก็ต้องแก้ด้วยการเมืองจริงๆในการแก้ปัญหาทางการเมืองเนี่ยก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยเขา มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกผู้ปกครองตนเองไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้หรือคนจำนวนกลุ่มหนึ่งหยิบมือหนึ่งบอกประชาชนทั้งหลายยังโง่อยู่ขอเชิญกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นคนเลือกเพราะกลุ่มบุคคลเหล่านี้เป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีความสามารถและเป็นคนดีจะเลือกคนดีขึ้นมาปกครองประเทศ
เราเราได้ยินคำพูดจากคุณสุเทพว่าเดี๋ยวเราจะหานายกรัฐมนตรีคนดีของประเทศ
ครับ
คนดีของคุณสุเทพเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกและประชาชนไม่ได้เอานะครับแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ทาง
ครับ
ท่านผบทบพูดเมื่อวาน
ครับ
เราเชื่อท่านนะครับว่าท่านจะไม่ทำรัฐประหารแต่
ครับ
พฤติกรรมของทหารบางส่วนที่เปิดทำเนียบผมต้องพูดถึงทำเนียบรัฐบาลที่ล่าสุดคุณสุเทพเข้าไปแถลงการมีการเปิดทำเนียบให้คุณสุเทพกับกปปสเข้าไปใช้อาจารย์อาจารย์คิดว่ายังไงครับดูแล้ว
ครับ อืม ครับ ก็ก็ไม่เป็นไรอยากใช้เอาอะไรก็เชิญจริงๆแล้วจะยึดพื้นที่ยึด อะไรต่างๆนะยึดสี่แยกปิดถนนยึดสถานที่ราชการทุกอย่างมันผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับแต่ว่าจะโดนลงโทษเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับกระทงต่างๆที่เขาจะเรียบเรียงและไปฟ้องต่อไปแต่ที่ยึดไม่ได้วันนี้ก็คือหัวใจประชาธิปไตยหรือหัวใจของประชาชนถ้าหัวใจประชาธิปไตยของประชาชนไม่ถูกยึด คุณจะปกครองคุณปกครองคนด้วยอะไรด้วยกฎหมายที่จะบอกว่าเดี๋ยวจะประหารชีวิตเดี๋ยวจะจำคุกตลอดชีวิตเดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่เชิญตามสบายเลยเพราะว่า มันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอืม
คือพยายามจะยึดสื่อเพื่อจะครอบครองพื้นที่การสื่อสารของตัวเองไว้แต่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็พูดไปสู่ว่าสุดท้ายแล้วคุณขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนไม่ได้ต้อนรับไม่ได้มีใจด้วยคุณก็อยู่ไม่ได้คือชนะและปกครองไม่ได้บริหารบ้านเมืองไม่ได้จะขึ้นมาเพื่อให้
ครับ ครับ
กลายเป็นริ้วล้อคุณสุเทพทำไมมันก็กลายเป็นเหมือนคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณสุเทพแทนนะครับ
ก็เป็นระบอบเหมือนที่เลนินก็เคยสถาปนาไงเลนินเนี่ยเขายึดรัสเซียได้เสร็จแล้วเขาทำไงรู้ไหมเขาก็แต่งตั้ง
ครับ
ลูกน้องเขาทั้งหลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ทำอะไรเขาก็ชักใยอยู่ข้างหลัง ใครจะมาเป็นตำแหน่งสูงๆก็ต้องผ่านเลนินหมดสุดท้ายเลนินก็รวบอำนาจซะเอง แล้วส่งมรดกตกทอดไปยังสตาลินและอื่นๆอีกมากมายซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ทำความบาดเจ็บให้กับประเทศรัสเซียทุกวันนี้ประเทศรัสเซียเนี่ยตอนเขาเปลี่ยนแปลงประเทศใหม่เขาก็โค่นอนุสาวรีย์เลนงเลนินทิ้งหมดนะเพราะว่าไม่ไหวอ่ะอย่างนี้ไม่เอาโดนกดขี่ไปทั้งรัสเซียไม่มีขนมปังกิน อย่างนี้เขาก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยต้องการการปกครองแบบเสรีและเสรีประชาธิปไตยมันมีตัวอย่างสากลอยู่แล้วว่าเสรีประชาธิปไตยต่างหากที่จะพาหนทางออกให้กับประชาชนและประชาชนต่างหากที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ปกครองของตนเองผู้ปกครองของตนเองอาจจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ขอโทษผมเลือกเอง
เราไล่เองนะครับถ้าจะไม่ดีนะ
นะเราเลือกเองไม่ดีขอไล่เองไม่ใช่ใครก็ไม่รู้มาไล่แทน
ครบวาระก็ไปครับสี่ปีนะครับสำหรับนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ นะ
ก็คงต้องมาจับตาดูกันนะครับเพียงแต่ว่าสัปดาห์หน้านี้อาจารย์อย่างที่บอกว่าคุณสุเทพวางไว้ว่าภายใน
ครับ
สามถึงห้า วัน
ครับ
วันจันทร์เราคงเห็นท่าทีของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่จะตอบรับ
ครับ
หรือว่าปฏิบัติการ เราเรียกว่า เป็น orchestration ใช่ไหมอาจารย์ที่จับมือกับคุณสุเทพไว้
อ่า เป็นวงดนตรีขนาดใหญ่มโหฬารซึ่งมี conductor ธรรมดา conductor ก็ต้องอยู่ข้างหน้านี่ conductor ไปแอบชักใยอยู่ข้างหลังไม่มี conductor เฉยเลยอืม
ผมสงสัยนะอาจารย์แล้วถ้าห้าวันนี้ทำไม่สำเร็จ
ครับ
จะกลับไปยังไงครับ
คือผมว่าเนี่ยถึงจะทำอะไรสำเร็จอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ความสำเร็จในการบริหารบ้านเมืองต่างหากเป็นสิ่งที่ประชาชนเขารอดูถึงคุณจะปฏิวัติได้คุณจะแต่งตั้งนายกได้คุณปกครองได้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าคุณปกครองไม่ได้หรือคุณอยู่ได้ สามสี่ วันประชาชนเขาก็เดินขึ้นมาบอกคุณไปซะเถอะ นะประเทศชาติจะไร้ขื่อไร้แปรเลยคราวนี้จะไม่มีคนที่จะดูแลให้เกิดการเลือกตั้งครั้งต่อไป การที่บางทีบอกว่าไม่ต้องเชิญสหประชาชาติเข้ามาหรอกเขาอาจจะเข้ามาเองเขาอาจจะบอกว่าประเทศไทยไปไม่ไหวแล้วต้องขอมาฟื้นฟูประเทศไทยก่อนที่จะลงเหวมากกว่านี้ก็ได้
คือล่าสุดมีการอ ออก แถลงการจาก Human Rights Watch นะครับเรื่องการ
ครับ ครับ
คุกคามสื่อ
อืม
ถือเป็นความผิดร้ายแรงซึ่งความจริงแถลงการของประเทศไทยเนี่ยองค์กรสื่อประเทศไทยเนี่ยมีการแถลงการตั้งแต่ปีห้าหกฉบับหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็แถลงการอีกฉบับหนึ่งเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ล่าสุด Human Rights Watch ก็ประกาศเตือนแล้วว่าประเทศไทยกำลังถูก อำนาจบางอย่างเผด็จการฟาสซิสต์คุกคามโดยผ่านการเผด็จการโดยการยึดสื่อไว้นะครับ
ครับ ก็เมื่อวานผมคุยกับคุณสุนัยผาสุกนะครับที่เป็นที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยเนี่ยนะท่านก็พูดชัดเจนว่ามันเหมือนกระบอบฟาสซิสต์ซึ่งมุสโสลินีนำกองกำลังเชิ้ตดำเข้ายึดกรุงโรมแล้วก็จัดนั่นจัดนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ทำสภาประชาชนของอิตาลีขึ้นมาสุดท้ายมุสโสลินีตายยังไงรู้ไหม ประชาชนอิตาลีจับแขวนคอพร้อมครอบครัวทุกคนเลย อันนี้มันไม่อยากให้เกิดนี่มันความรุนแรงนะแต่ว่านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบร้อยปีที่แล้วแหละสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอนจบใหม่ๆอิตาลีที่เคยเป็นมหาอำนาจมีครอบมีอาณาเขตมากมายก็ถูกย่อยสลายจนเหลืออาณาเขตเท่าที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
แต่ ไม่แน่นะครับอาจารย์เดี๋ยวคุณสุเทพจะออกประกาศฉบับที่สอง
ครับ
ประประกาศลงชื่อคุณสุเทพเองประกาศประหารชีวิตพวกเราเพราะล่าสุดฉบับแรกเนี่ยคุณสุเทพประกาศยกเลิกต่างๆรวมถึงการแคนเซิลให้รัฐบาลเป็นรัฐบาลที่เป็นไม่มีรัฐบาลไม่มีศูนย์ อำนวยความสะดวกเรียบร้อยในบ้านเมืองนะครับสุดท้ายคุณสุเทพประกาศว่าถ้าใครฝ่าฝืนจะถูกประหารชีวิต
ครับ อืม
ผมถามว่าถ้าคุณสุเทพจะไม่มีอำนาจคุณสุเทพทำขนาดนี้ประชาชนไทยจะอยู่กันยังไงนะครับแล้วก็สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จับมือกับคุณสุเทพเนี่ยเราคงต้องจับตากันว่าถ้าคุณสุเทพทำได้สำเร็จและมีอำนาจขึ้นมา
ครับ อ่า
ประชาชนคิดว่ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วบ้านเมืองจะอยู่กันยังไงอาจารย์
คือประชาชนจำนวนมากที่ผมว่าผมแชร์ เฟซบุ๊ก ผมเนี่ยว่าคำสั่งแกออกมาอย่างนี้คนเขาบอกว่ามันตลกหรือเปล่ามันจะจริงเหรออาจารย์มันเป็นไปได้แล้วหรืออย่างเงี้ย
แล้วมีใครปฏิบัติตามไหมครับอาจารย์
ผมก็ไม่แน่ใจมีหรือเปล่าก็เห็นใครขยับกรวยก็โดนหมดทุกคนอ่ะอย่าไปขยับพื้นที่อาณาเขตกรวยของของแกเด็ดขาดเพราะกรวยพวกนี้เป็นอาถรรพ์มาก เขาบอกจับขยับแล้วตายหรือบาดเจ็บเนี่ยวันก่อนที่ที่นักบินเนี่ย นักบินเนี่ยเขาไปจับไง
คุณแม่ที่
จับปั๊บโดนซ้อมเลย
มันน่ามันน่าสงสารประเทศเรานะครับที่เมื่อวานเราเห็นภาพภาพหนึ่งคือภาพของตำรวจท่านหนึ่งต้องขอขมา
ครับ ครับ อืม
ทางพุทธอิสระนะครับหลวงปู่พุทธอิสระที่ท่านเข้าพยายามเข้าไปบุกรุก
ครับ อืม
สโมสรตำรวจพยายามตัดลวดหนามอะไรก็ตาม
ครับ อืม
สุดท้ายท่านประกาศให้
ครับ
ตำรวจขอขมาแล้วตำรวจก็ต้อง ตำรวจท่านต้องต้องทำครับเพราะว่าประกาศไว้ว่าจะทำร้ายคนบนโทเวถ้าอย่างนั้น
อืมนะ
ถ้าถ้าไม่ยอมทำตาม
ประกาศ จะทำร้ายคนบนโทเว
ก็คือกาดที่อยู่ข้างบนก็ประกาศว่า
อ่า จะปิดโทเว ยังไม่ให้ผ่านเมื่อวานนี้คนบัตรไอ้คนเดือดร้อนเยอะขึ้นไปบนโทเวขึ้นแล้วลงไม่ได้ไง
ลองดูลองดูนะครับถ้าท่านไม่สำเร็จแล้วท่านเดินถนนดูว่าท่านเดินถนนได้ไหม
ครับ อ่ะ เอาละครับก็นั่นก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับเราวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็เรียกว่าขอให้คุณผู้ชมได้พักผ่อนกันอย่างสบายๆอยู่ที่บ้านนะครับใครไม่มีธุระปะปังที่ไหนก็อย่าไปผ่านสถานที่ที่เขากำลังมีการประท้วงอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับก็ขอความกรุณานะครับบ้านเมืองต้องการสันติสุขเราผมว่าพวกเราทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนก็อยากให้เห็นประเทศไทยนั้นมีความสุขมีความสงบและมีความสามัคคีกลมเกลียวกันเหมือนดังแต่เก่าก่อนครับแต่วันนี้ผมและคุณเอกและก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ